แนะนำของดีให้สายมู ช้อนเงินช้อนทอง รุ่นรวยมหาเศรษฐี ของวัดหน้าพระบรมธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชสำหรับวัตถุมงคลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ที่จะมาแนะนำนั่นก็คือช้อนเงินช้อนทองนะครับ รุ่นรวยมหาเศรษฐี เรียกว่าแค่ชื่อก็เป็นมงคลแล้วนะครับ มีความเชื่อนะครับว่าเครื่องรางหรือวัตถุมงคลชิ้นนี้นะครับ จะช่วยเสริมชีวิตนะฮะให้มีความสุขขึ้นทั้งในเรื่องหน้าที่การงานและทรัพย์สินโชคลาภนะครับ ให้เพิ่มพูนทวีขึ้นสำหรับการจัดสร้างวัตถุมงคล ช้อนเงินช้อนทองของวัดหน้าพระบรมธาตุตามความเชื่อของโบราณเนี่ยว่ากันว่านะครับ ช้อนเงินช้อนทองเนี่ยใช้สำหรับตักตวง เพิ่มพูนทรัพย์สิน เงินทองนะครับนำพาเป็นโภคทรัพย์ หนุนนำสิ่งมงคลต่างๆ ให้เข้าบ้านเรือน ตามความเชื่อแต่โบราณนะครับที่ว่าหากบ้านไหนมีช้อนเงินช้อนทองนะครับอยู่ในบ้านก็จะทำให้คนที่อยู่อาศัยในบ้านนั้นนะครับ พบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรือง โดยคาถาการบูชาช้อนเงินช้อนทองนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ ตั้งนะโมสามจบ แล้วให้ว่าพระคาถานะครับ ช้อนพ่อ ช้อนแม่ ทิตะสติ หูสัทธะสวาหะ เมื่อสวดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ขอพรนะครับ ที่เราตั้งใจจะขอสำหรับพิธีพุทธาภิเษกของการปลุกเสกนะครับ หรืออธิษฐานจิตช้อนเงินช้อนทองรุ่นรวยมหาเศรษฐี มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ8วาระด้วยกัน โดยเชื่อนะครับว่าเลข8เนี่ยเป็นเลขนำโชคตามความเชื่อนะครับ โดยวาระที่1ปลุกเสกชนวนมวลสารและแผ่นจานยันณอุโบสถวัดหน้าพระบรมธาตุโดยพ่อท่านชอบวัดหน้าพระบรมธาตุและคณะ วาระที่2ปลุกเสกชนวนมวลสารแผ่นจานยันหน้ารูปพระลากสมเด็จเจ้าลาวทองวัดสวนหงส์วาระที่3ปลุกเสกชนวนมวลสาร และแผ่นจานยัน หน้ารูปพระรากแม่ศรีนวลวัดหน้าพระบรมธาตุวาระที่4ทำพิธีบวงสรวงเทหล่อชนวนมวลสารณโรงหล่อบ้านตูนอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชวาระที่5ปลุกเสกเดี่ยวโดยพ่อท่านศักดิ์ชัยวัดสวนหลวงวาระที่6พิธีใหญ่พุทธาเทวาภิเษกวันที่24 ธันวาคม 2563 เวลา 14:39 น.จุดเทียนชัยณวัดหน้าพระบรมธาตุวาระที่7ปลุกเสกเดี่ยวโดยพ่อท่านผลวัดทุ่งนารีและวาระที่8นะครับปลุกเสกเดี่ยวโดยพ่อท่านเอียดวัดโคกแย้มสำหรับพระเกจิอาจารย์นะครับที่ได้ร่วมอธิษฐานจิตพุทธาภิเษกนะครับวัตถุมงคลช้อนทองช้อนเงินนะครับ ก็มีดังนี้นะครับ ได้แก่พ่อท่านหวนวัดโคกหล่อพ่อท่านเคล้าวัดแดงพ่อท่านเอียดวัดโคกแย้มพ่อท่านหลานวัดขนายพ่อท่านผลวัดทุ่งนารีพ่อท่านชอบวัดหน้าพระบรมธาตุพ่อท่านอิ่มวัดทุ่งนาใหม่พ่อท่านไพศิษฐ์อาสมวังวิเวกสามแก้วพ่อท่านศักดิ์ชัยวัดสวนหลวงพ่อท่านวัดวัดมุขธารา คณะพระสวดพุทธาภิเษกโดยคณะพระจากวัดหลงบนนะครับพิธีพราหมณ์โดยคณะพราหมณ์เฉลิมพลซึ่งเป็นหลานพราหมณ์นีนาคเทวันครับสำหรับวัตถุประสงค์นะครับในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ขึ้นมานะครับในตอนนั้นนะครับก็เพื่อที่จะสร้างศาลาพ่อท่านชอบและบูรณะกุฏิหอฉันนะครับจันทบุรีวัดหน้าพระบรมธาตุครับและนี่คืออีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับที่ราคาจับต้องได้และวิธีนะครับมีถึง8วาระด้วยกันใครสนใจนะครับก็สามารถ search ชื่อนะครับวัดหน้าพระบรมธาตุในบ้านฟ้าได้นะครับติดต่อทางวัดได้โดยตรงครับ